ทำไง ทำอย่างนี้มันได้ไหมเคาะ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 แล้วหนึ่งบ้าง แล้วก็มือขาแล้วก็ทำให้ง่าย
คุณป้าที่ขายข้าวต้มมัดใช่ไหมคะ
ตัง ตัง
ไอ้นี่ไอ้ถัง
หลับไปสิลุกขึ้นมาทำไม หลับต่อเลย หลับไปสิ นอนไป ตังมาหาน้องเด้มาหาน้องเร็ว มาหาน้องเด้ มองอะไรล่ะมาหาน้อง ตัง มาดูแลน้องดิเนี่ย
ไม่เคย ไม่เคย
เนี่ยไอตัวเนี้ย เก็บมาจาก ใต้ท้องรถเป็นไง รักษาหมดไปเป็นหมื่นแล้วอ่ะ ทำท่าจะรอดไม่รอดมาสองรอบนี่รอบที่สองละ ดูกระดุกกระดิกได้ละ หันหน้ามา
พอแล้ว
เนี่ย
พอแล้วฮะ
เออ
จากที่โดนหมากัดหัวมา นึกว่าจะไม่รอดแล้ว รอบแรกก็ทำท่าดีเดินขึ้นก็กลับมาซุด เสร็จคิดว่าจะ ไม่รอดแล้วเนี่ยกลับมาครั้งที่สองแล้วเนี่ยเริ่มมองแป้วมองแป้ว กินอาหารได้แต่ก่อนถ่ายก็ถ่ายไม่ออกฉี่ก็ฉี่ไม่ออก ตอนนี้เริ่มดีขึ้นละ เป็นไงเป็นไง จริงตัวเขาต้องใหญ่กว่านี้นะเพราะเก็บมา2 เดือนแล้วตัวเขาได้แค่เนี้ยเพราะว่าเขา เลือดข้างในสมองอยู่มั้ง จะชื่ออะไรบุญหลายดีมั้งเนี่ย
ดี
ดู ความพยายามอยากเดิน แม่เอาอาหารไม่กินนี้เขาจะได้หัดเดิน
กินไปแล้วไม่เอาแล้วอ่ะ ก็กินเมื่อกี้นี่เอง สู้
สู้ชีวิตจริงๆลูกเอ้ย
สู้นะคะ เก่งจริงๆเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมจากหัวยกไม่ขึ้นตอนนี้ยกขึ้นแล้ว
เอาพยายามหน่อยเอาพยายามหน่อย
นั่นแน่
แต่ก่อนน้ำท่าก็ไม่กิน ต้องคอยป้อนยาป้อนหยุกป้อนยา แต่ตอนนี้เริ่มกินอาหารได้ละ
เริ่มดูแลตัวเองเลียตัวเองได้แล้ว
อ้าวบุญหลายหันหน้ามามองหน่อยดิ รู้สึกว่าตาจะเสียไปข้างเลยนะครับเนี่ย ดูสิ จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณสันก่อนจะคิดว่ารอดแล้วแหละตอนนี้เขาตัวพองขึ้นละ เหมือนกินอาหารได้ละ นะ เก็บมา3 เดือนละ แม่เอาอุ้มมาขึ้นดูดิแม่
เอาจะเอาอาหารให้กินไง
ไม่ต้องอุ้มมาเลย
มา มาลูกมา จ้าเอคนดีของแม่คนดีของแม่ มานี่มานี่ นี่
เก็บมากี่เดือนแล้วเนี่ย
นะ 2 เดือนแล้ว
เก็บที่ไหนมา
อยู่แถวหน้าบ้านอยู่ใต้ท้องรถ
เหรอแล้วก็โดนอะไรกลับมาล่ะ
ไม่รู้โดนอะไรกัดมากัดตรงหัวเนี่ย
เหรอแล้วไปหาหมอกี่รอบละ
2-3 รอบแล้ว
เหรอแล้วแต่รอบกี่ตังค์ถึงหมื่นยัง3 รอบเนี่ย
ถึงแล้วมั้ง
แล้วเกินด้วยพังค่า
<laughs> เอ๊ะ
เป็นไงช่วงนี้คิดว่ารอดไหม
รอดค่ะนี่แข็งแรงแล้วจากที่คอหัวไม่ตั้ง
หัวเอียงแล้วก็นอนยกหัวไม่ขึ้น
ใช่
กินอาหารไม่ได้ต้องคอยเอาสลิง
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็กินได้ นั่น <laughs>
นั่นเก่งละเก่งละรอดแน่นอน
เห็นว่าดูตาแจ๋วแหววแล
ตกลงชื่อ้อะไร
ว ฮะ บุญรอด
เฮ้ยบุญรอดหรือบุญหลาย
บุญหลายบุญหลายบุญหลาย บุญหลายบุญหลาย
นี่ เหมือนกับเขาแบบว่าโดนไป2 รอบแล้วเนาะ ไม่ว่าหมาว่าแมวเก็บมาเลี้ยงตลอด
โอ้โหไม่ใช่หรอก
เรียกเขาเรียกอะไรทาสแมว
ใช่ ก็คือว่าเห็นแล้วก็สงสารก็ ช่วยเขานิดนึงแค่นั้นเอง แต่ก็สงสารจริงๆ สงสารจริงๆ
คนใจบุญพ่อซื้อกุ้งเต้นมากินยังเอากุ้งเต้นที่จานไปปล่อยน้ำ
<laughs> เอาก็มันกระโดดออกก็ให้มันไปเหอะ จะไปกินมันทำไมอะเนอะ ใช่ไหมลูก
โอเคช่วยปิดคลิปนี้หน่อย
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะหนูจะหายไวๆบอกช่วยหนูหายไวๆนะคะ หนูแข็งแรงแข็งแรง
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ